วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับมาฟังเรื่องราวจาก ลุงเวียงตั้งรุ่นกับอาจารย์เลี่ยมสงขลานะครับ มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ก็ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังเกอร์ Channel นะครับ สวัสดีครับ
โคลุงเวียง
นะครับ วันนี้นะครับผมได้มาที่บ้านอาจารย์เลี่ยมนะครับ วันนี้มาเจอกับนี่ครับตำนานอีกหนึ่งท่านนะครับแห่งเมืองไทย นะครับ สวัสดีครับลุงเวียง ครับจอย
สวัสดีครับ
สวัสดีลุงเวียงสวัสดีดีครับ มาดูลุงเวียงทำวาวนะครับวันนี้ครับมาชวนพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆให้ลุงเวียงอธิบายที่มาความควายของสตูลนี้นะครับผมว่า มา
ว่าวควายสตูลตามรักความจริงแล้วนะ ว่าวควายนี่ไม่ใหญ่ เขาสตูลแต่จริง
อ๋อครับ
เป็นคนสงขลา
เอาเป็นกองตรงกลาง
ครับ
อืม
ลุงเวียงกับคนสงขลา
ครับ
แต่ว่าสงขลาก็ไม่ได้ทำการแข่งขันมีแต่เล่นสนุกสนุก
โอ้ลุง ครับ
เป็นสตูลนี่เขา
แข่งขัน
โรงเรียนกลองพุทธก็คิดคนเด็กปัญญาสงขลาเนี่ย
ครับ
คิดว่า จัดห้างวาวแข่งวาวกัน หรือมัน แข่งในหมู่บ้าน หลังจากนั้น แข่งว่าวนกกัน
อ๋อครับ
ว่าควายนั้นมันไม่มี ช่วงหลังมาปีหลังๆมาครับคนสงขลาไป ว่าวควายเป็น แต่มันมีการเกิดการแข่งขันว่าวควายแต่คนสงขลาไปนี่ติดตามเหมือนว่า
ครับ เขา
วันนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีคนสตูลเป็นบ้างแล้ว
อ่า
แต่ก่อนมันไม่มี นี่ว่าลุงฟัดลุงมิตร
ก็คือต้นแบบมาจากตรงกลางนี่เลยครับนะ
จนแบบมันไปจากสงขลา
ครับอืม
แต่บางคนก็เข้าใจผิดว่า
ควายตาตูน
เป็นหัวควายสตูล
ครับ
คือสตูลก็จดลิขสิทธิ์เป็นของจังหวัด สงขลาก็ไม่คิดว่ามันนี่ดัง
อ้าวครับ
มันตอนนี้มันเป็นหัวควายอินเตอร์แล้ว
อ่าครับ
ไปต่างประเทศมาเรียมมาไปโจอิตาลีแบบนี้
อืม
นั่นแหละเขาเรียกว่าหัวควายอินเตอร์
เองก็ไปชวนตัวโลกนี่นะก็ไปกันนะ
ตัว โจตัวโลกแล้ว บางที ก็สตูลจดลิขสิทธิ์ไป
ครับอืม ได้อนุรักษ์ไว้นะไม่รู้นะ
ถ้าประเทศอื่นจดลิขสิทธิ์ก็
จบ
จดลิขสิทธิ์ก็จบเลย
ครับอืม
ซึ่งนี่ลุงเวียงอีบอกให้ ฟังอย่างนะ ว่าวควายนี่นะ มีอาจารย์ไปทำวิทยานิพนธ์ ตอนนี้ก็จบไป ที่คนแหละวิทยานิพนธ์นั้น
ครับ
ทีนี้ก็จะต้องออกหนังสือให้ คนที่ก็ไปสัมผัสหาข้อมูลนั้น ได้ข้อมูลไปจากไหน
ครับ อืม
ครูคนแรกที่ทำวิทยานิพนธ์คืออาจารย์ลิ้วสอนอยู่โรงเรียนจุฬาภรณ์ตอนนี้ยังสอนอยู่
ครับ
ไม่กระเทียนดี ก็ทำวิทยานิพนธ์จบ ก็มีหนังสือ
ครับ
ส่งมาลุงเวียง ไปสัมมนา ไปเป็นวิทยากร
ครับ
ในหนังสืออันมีเจอลุงเวียงลงนั้นเป็นวิทยากร ซึ่งพอตอนหลังพาณิชย์จังหวัดก็เชิญมา ประชุม
ครับ
อย่าเปิดหาดใหญ่ จำปีพอโซ่ไม่ได้เลย เขาหนังสืออันในก็เลย
ครับ
เขาบอกว่านี่ลุงไม่ต้องไปจดเลยลิขสิทธิ์ ตอนนี้หัวควายมันเป็นลิขสิทธิ์ของลุง ลุงให้ใครทำก็ได้ไม่ให้ก็ได้
ครับ
แต่ผมบอกว่าผมนี่ ไม่ขานแต่อย่าเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ อืม
ถ้าเปลี่ยนรูปแบบไม่ได้ ต้องทำรูปแบบเดิม
ครับ
ที่ทำตัวตามไหนก็ไม่ว่า
อ่าให้คงรูปเดิมไป
ต้องคงรูปเดิมไว้
ลักษณะนั้น
หลักการนั้นไม่ใช่อนุรักษ์
อืม ครับ
นะเป็นการส่งเสริม
ครับ
การอนุรักษ์เก็บก้าวพิพิธภัณฑ์นั้นเขาเรียกว่าอนุรักษ์
ครับ
ถ้าส่งเสริมนี่ก็ เอาไป
อ่าครับ
เผยแพร่ไป
ครับ
ให้เด็กได้รู้ว่าว่าควายทำปนีนะ
ครับ
มันทำการนัดเด็กก็ได้
ครับ
แต่ตรงคนทำเป็น ถ้าไม่เป็นไม่ขึ้นตัวว่าควายตัวเล็กนี่ทำยากที่สุด
ทำครับครับอืม
ตรงกลางนี่มีคนทำเร็วไม่ขึ้น
ครับอืม
แต่ของผม มีสองคนที่สตูลนั้นทำตัวเล็กขึ้น
อ่า ครับ
มันต้องนวดหน่อยเพราะพอเล่าเลยต้องนวดนะ
อืม
ไอ้มัน นวลไปตามมือเลย
ครับ
หมายไปนี่ต้องนวดให้มันนิ่ง พอมันขึ้นแล้วมันมีซับลิง
ครับอ่า
หมายไปทำไมไปเดียนมันต้องมีซับลิงพอขึ้นคูณไปแล้วมันจะกลับ
มันต้อง ครับ
หมายไปมันต้องดินเหนียว
ครับ
ถ้าดินทรายนี่มันที่
ไม่ดี
ไม่ดีหมดชอบ
อืม ครับ
เนื้อมันหวาน
ครับ
ถ้าหมายไปนี่ถ้าอยู่แก่น้ำจะไม่ดี
อืม
ซึ่งที่ทุกข์อะไรแต่ก็ต้องจ่ายหมายไปที่ทุกข์
ครับ
คือหมายไปที่ทุกข์คือเป็นหมายมงคล
อ่ามันเกี่ยวข้องนะครับ
ทำแล้วก็เกี่ยวข้องกันคือ
อ่า
เกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์บางคนก็มีครูไม่ได้อาจารย์เลี่ยมนี่มีครู
ครับ ครับ ครับ
อย่างยกเว้นนี้ มีมั่งก็ได้ความรู้ไปจากอาจารย์เลี่ยมมั่งในการดัดมงดัดหมายเลย
ครับ ครับ
นะ แต่ว่าครูแท้จริงนั้นไม่มี
ครับ
คือครูฝักรับจำของเพื่อนเรา
อืม
แต่ก่อน
ไปเกียไปว่า
ไปวาดเอาเมื่อก่อนสตูลนะ
ครับ
ว่าวนี่ก็ไม่ให้ตรงของเรา
ครับ
มุนุกล้าไปแย่งเลย
คนสงขลาไปแข่งนี่ก็จะไม่ให้ตรง ทำแต่ดูได้งามตรง
โอ้
วัดก็ไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวถึงไป การนี้เลยนี่ก็ว่า
การ
ปีกมันต้องยาวเท่านั้น
<laughs> วิเคราะห์เอง
อกมันต้องยาวเท่านั้นวิโรเอง
กับวิเคราะห์เองอะ
แล้วก็มาทำ
ครับลองเล่ที่นี่
พอลงเลยว่าขึ้นดีไม่ดีผมไม่ขึ้นเปลี่ยน
อ่า อ่า
ไม่ทุกชุดเรายับอ่ะ
ยับปลายับปลา
<laughs>
จนกระทั่งมารู้ว่า คือว่าว่ายเนียนชุดเนียน อกมันต้องเต่ากับปี
อ๋อครับนั่นนะอ่า
พอมาอกเต่าปีปั๊บแบ่งครึ่ง
มัน ครับเป็นกึ่ง
ลองเต่าไหนกันแบ่งครึ่งเลย
อืมเขียนมาตรฐานออกคลิปไงอ่ามันเป็นกึ่งเออ
ทีนี้ มาตรฐาน แบ่งครึ่ง
เป็นกึ่งที่นี่
ปีกลางกันอยู่ครึ่ง
ครับ
นั่นเนี่ยมันทำบางคนทำไม่รู้
ครับอืม
ซึ่งมันควันไม่ดีหรอแล้ว
เออ
ผมมันไม่ถูกชุดของมัน
อืม
มันอยู่ที่การท่วงน้ำหนัก
ครับ สำนักกองเอกนั่นนะ
น้ำหนักของเองเนี่ยสำคัญ
เออ ครับ ซึ่งบอกว่าต้องมีเสียงดังนะ
ตรงมีเสียงเลย
รู้นะอ่า
นั่นคือเอกว่ากระดักของหัวควาย
เออก็
ถ้าไม่มีเสียงอะ เรา
อืมไม่ถูกต้องไม่ใจเออ
ไม่
หัวใบ
เออ
ทำไมมีแค่หัวใบ
อืม
อันนั้นมันตรงมีเสียงดังเลยตรงซ้าย สายขวาตรงเท้ากัน
เออ
อืม
วันหัวทิ่มมึงมาใช่ไหม
ควันวัวที่เป็นเหล็กแปดดู
อืม
เออ
ก็
ถ้ายากนะคนทำได้หมอควันวัวที่มันสายขวาเป็นเหล็กมวนเป็นเหล็กแปดเลย
อืม อืม มีเหล็กเป็ดนอนเลยนะอ่ามา
แต่คนลืมแหลกช่วงกลางแข้งนะ
ครับ
กรรมการต้องจ่ายสมุดนะ
ครับ
แต่ตังกันที่รักเลย ว่ามันไปสถานีชุดสมุดมา
อ่า
ลบมาสถานีชุดสมุดมา
อ๋อ
นั่นก็คือการตัดสิน
ครับ
คือว่าวใช่ดี
ครับ
มันกว้างไง
พอใช่ดีกวางมันกวาง
อืม
กว้าง
พอใช่ดีเที่ยงดัง มันต้องดังเพราะว่า
กว้างอ่ะ
อ่า
ตรงกว้างมันกระหลังเองแหวกยาวใช่ไหม
อ่าอ่า
มันยาวเที่ยงมันจะไม่คาดอันในการตัดสินของว่าวเที่ยงดัง
ครับ ครับ
ซึ่งเดียวเนียนโอ้ตามใจคุณตัดสินกันเลยกูจอบก็เคย ไว้คนนั้น
<laughs>
อันนี้ต้องปรับต่อไปซึ่งเพื่อนมันไม่แข่งทุกราวพวกตาตุนไม่มาแข่งเลยเรามันอยู่
ครับ
ถึงแข่งไปก็ไม่ด่า เมื่อลุงเวียงเนี่ยตาตุนไม่แข่งกับอาจารย์เลี่ยมไม่แข่ง
<laughs>
ถึงแข่งก็ไม่ด่าเขาดังก็ไม่ด่าเขา
ครับ
กล้าหัวเดี๋ยวเรา
เขากล่าวว่า
<laughs>
เราไป เรื่องของกรรมการเรา
เราอยู่มากว่าเบื่อ
กรรมการมันไม่มีความยุติธรรมมันไม่ใช่
มันเลยกัดซีซั่นนะทีนี้
ครับที่ฉัน
ซี ซั่นของเอกลักษณ์เดิมๆที่ว่า มันเคยมีมาแล้ว
เมื่อวานขึ้นรู้มันจะสูงในก่อนกูนี่
ครับ
ก็โรงเรียนไปปรับ
อืม
ก็ผมนี่
ลูกร่างเวียนปี
อืม
ไปปราบลูกร่างผมเนี่ย
อ่า
ตกลงเดี๋ยวนี้เลิกเล่นเลย ผมบอกผมคนที่โกงให้นั่นคือกรรมการ
ครับ
ไม่ใช่คนเล่นว่าวโกง
ครับ
แต่ได้เมื่อกี้เรือนว่ะ
เออ
มันนั่งตีนที่ก็มั่งตีนที่เขาไม่น่ากับปรีได้เจ้าเวีย
ใช่แต่ก้มเกไปข้างหน้ามันก็จมไอ้เก
ว่า อืม
ว่าว แต่ว่ามันไม่ขึ้น แต่พอเล่นไปกันเนี่ยมันขึ้น มันอยู่แต่ปากกากรรมการ
<laughs> ถูกต้อง
นั่นก็เกิดไปเป็นกรรมการปัจจารุ่งเบื่อเลนนั่นอยู่ตรงยิงกัน
เออ ครับ <laughs>
ไม่พอมาทำมาเบื่อโดนมันยังไม่มาทำเรื่อง ว่าคนที่ตัดสินเลยเดียวมันไปได้แล้ว
อ่า
บอกว่ามันลบแล้วตัดสิน
<laughs>
คือการตัดสินนั่นนะนี่บอกไว้ให้อย่างหนึ่ง ต้องอยู่ที่ทำ
ครับ
ช่วงหมดเราก็มาทำตัวเพนี่ เพตรงไหนตรงที่แจงก็ได้
ครับ
ก็คงตัวควันไม่เท่ากัน
อืมครับ
เสียงดังคาด
ครับอืม
คาดคาดหาย ควันต่ำ
อืม
เอาไปขึ้นก่อนลง
ไม่ใช่ควันไม่ขึ้นอันนั้นควันไม่ขึ้นควันลุ่งไม่ใช่ควันขึ้นถ้าควันขึ้นก็
อ่า ครับ
งานหัวไม่ตก
โอ้ต้องวันขึ้น
ซึ่ง ตรงควันขึ้นแล้วไม่ใช่ควันลุ่ง
ครับ เนี่ยนี่เป็นความรู้เรื่องนะครับก็คือสรุปว่าคือควายครับสตูลกับสงขลานี่คือเองเดียวกันมาเออมาเองเดียวเองเดียว
เอ้ยเดี๋ยวมัน
ว่ามูไปแกล้งอยู่มุนกล้าพี่มากว่า
อืม
โบตรงกลางมากว่า ที่ไปจากตรงกลางมากว่า
ครับอืม
ครับเป็นรอยแล้วไปจากตรงกลางปีนึงมาแข่งตะตูนนั้น
อืม
ตัวตะตูนมาแข่งตรงกลางเดี๋ยวนี้ไม่มีดวงแล้ว
<laughs>
ตัวมากกันมันได้เก้าเลยรอบเล็กแล้วนะ
มันเลี้ยงไปก่อนมันเลี้ยงไปก่อนยาระบาด
ถึงไป เรียกไว้ก่อนเนาะใหญ่รับบาน
เออ
วันที่ครั้งกัน แล้วนัดคุณที่นั่งเล่ว่ามันต้องได้ตัวนี้
ครับ
เนี่ยคนที่อยู่ร่างเรา ต่อไปตะแกงปนันตรงมีกรรมการโรคจุด
ครับอืม
อยู่หน้ากับหลัง
อ่าครับ
กลาง
ครับ
ปลูกกลางหลังอยู่ไกล
ครับ
นะแต่คุณที่อยู่ ข้างหน้าวาวนี่ที่ร่างวาวนี่มันอยู่เท
คนเลย
ครับ
ได้ยินจาก
อืม
เพราะวาวมันควันอยู่ตรงบนรั้วโลก
อ่าได้ยินจัดว่านะอ่า
ได้ยินจัดว่า
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ว่าอะไรเป็นการตัดสิน
อืม
มันไม่มีเรื่องกี่วัดนั้น
ครับอืม
กับยายไอ้นั้นนะ
หาในผมยอมรับสำหรับผมลุงเขาก็ไม่ยอมรับ เพราะมันไม่มีอะไรเดี๋ยวตัดสินตัวไอ้เนี่ยจัด
เห็นกัน
อืม
ใช่ไหม
มันขึ้นช่วงใจ
อืม
มันรู้มันจัดอ่ะ
จัด
อืม
แต่ว่าผมยอมรับอ่ะผมต้องตอบคำถาม กรรมการต้องการกีฬา4 ชั่วโมง
ครับ
ว่าขึ้นสู้นี่ตัดสินมันคือแล้วมันคือชีวิตคือ พอโยเอาไปกันปรากฏว่าไม่ได้ก็ไม่ยอมรับ
อืม
เพราะว่ามันตัดสินด้วยความรู้สึกไม่ใช่ตัดสินด้วยเครื่องมือ
อ๋อครับอืม
ถ้าเป็นมวยต่อยเห็นอะไรเห็นจัดว่ามึง
อืม
จาก
ต่อยกี่มัด
อ่า
ไปมัดรอยจุก
น็อกแล้วการข้ออะไรก็ว่าไป
ครับ
รอยจุกมา
ต่อย
ซึ่งกว่านี้มันเก่งช่วงเว็บยังไงครับลุงเวียงเหรอมันมีช่วยห้ามกับดูเดือดใช่ไหมอ่า
ช่วยห้ามกับเสียงดัง
อ่า
มันจะมี หัวควายช่วยห้ามปืนบาน
ครับ
แต่มาช่วยห้าม
ช่วยอาผมได้ครับช่วยอาผมได้ครับมันเพิ่งไม่กี่ปีนี่
ไม่กี่ปี
เก่ง
สวยงามพื้นบ้าน
แต่ก่อนมีแข่งกันทำหัวควายกันนู้หาเวลา
อ่า
วัน
อยู่ที่
5 ชั่วโมง
ซื้อแต่ทุรานะเดี๋ยวมาซื้อแต่ทุราเดี๋ยวมันต้อง
<laughs> เออ เออผมมีคลิปผมมีใต้ไปบางวันนั้นไม่ได้ลงกับน้องๆเลยที่กัน
นั่นก็ต้องประนานเนี่ย
ครับอืม
มาที่มือจริง
คือได้เห็นกันเลยนะว่าเออไม่ได้เอากล้องไม่ได้เอากล้องก็เดินมาแกล้งนะ
ไหนกันเลย
มาเลย
เออ
ไหนเห็นว่า
ไม่ต้องไปใจซื้อมาเออ
พวกชุดมาแปลงทีเดียวกัน
อืม
ใช่ไหม
ทีเดียวขึ้นเลยนะ
นี่ผมก็ไม่รู้เลยต้องอาจารย์เลี้ยงมันผมยอมรับเลยว่าทีเดียว
<laughs> ครับ
ว่ากุ้งกุ้งก็ว่ากุ้งกุ้งอาจารย์หลังเคยก็เอา
เออ เออผมเป็นกับตาอะไรกันก็ไง ก็แกต้อง
ไปจอดตุ้ง
ขึ้นไปตาบนก่อนเนาะ
ไปจอดตามเซ็ตไปจากบ้านเลยไปจอดตุ้งมันในแค่น้ำมากเลย
ก็แกลวกขึ้นไปก่อนตัวไปได้ตาบนเนาะก็ไงไม่ใช่ว่าได้มาจากบนเบิร์นนะ โดยมากคือบอกว่าที่ผมเห็นนั่นก็คือ
หลา
ไอ้ลากขึ้นเลยลากใกล้ขึ้นไปเลย ช่วยห้าม นี่ครับไอ้ลุงเวียงควักน้องๆที่แต่ว่ารุนลังกับว่าเนี่ย ปั่นเปลือกไอ้รักอันจวนรักไว้
เออ ช่วยกันส่งเสริม
ช่วยกัน ส่งเสริมครับ
ต้องอนุรักษ์กันเก็บไว้พิพิธภัณฑ์
ครับ
ต้องไม่เอามาเล่นแล้ว
ไม่ได้ริกล้านะอืม
ต้องมาศึกษา
จากนี้อาจารย์มาเป็นมาเรียน
อ่า อืม
สอนในคุยอาจารย์อาริตายคน เพราะว่าหมวยตายไม่ลาแล้วคุณใช่ไหม
<laughs> ก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับสนใจที่จะทำว่าวสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ปรากฏ สามารถสอบถามได้หมดนะครับอาจจะครับวิชาการทำว่าวนะครับนะครับต่อได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปหาที่สำนักก็ได้นะครับนี่ปรากฏบนหน้าจอนี้เลยนะครับ ช่วยกันนะครับดูแลรักษาช่วยกันศึกษาช่วยกันส่งเสริมนะครับ ว่าวไทยของเราจะได้อยู่กับพวกเราไปนานๆสำหรับวันนี้ก็กราบลากันไปก่อน สวัสดีครับผม